ครีมขี้ม้านะครับครีมขี้ม้า ต่อมาคู่นี้เป็นโมเดลปี สองพันสิบสอง คู่นี้คู่นี้เป็นงานคู่นี้เป็นงานวินเทจนะครับคู่นี้เป็นงานวินเทจตัวแรกๆเลยนะครับเป็นงานตัวแรกๆเลยของไฮเทคนะครับตัวนี้เป็นหนังล้วนก่อนที่จะมาเป็น Sierra Light รองเท้าปีนเขาเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นหนังล้วนแบบนี้นะครับก่อนที่จะมาเป็น Sierra Light ที่มีหนังผสมกับผ้านะครับอ่าอันนี้จะเป็นโมเดลแรกๆเลยแต่ว่า อันนี้ก็คือพื้นตายไปแล้วเรียบร้อยนะครับอย่าฟังเสียงนะครับพื้นตายเป็นเสียงไง เนี่ยเราเราสามารถเช็คได้สองอย่างก็คือการงอนะครับงอจะได้รู้ว่า มีรอยไหมนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการเคาะอ่ะพื้นปกติ อ่ะพื้นตายอีกรอบหนึ่งนะครับให้ฟังเสียงอีกรอบหนึ่งนะอันนี้พื้นตาย นี่พื้นปกติ เก้าครึ่งนะครับเก้าครึ่งตัวตาไก่นะครับเก้าครึ่งตัวตาไก่ ปัจจุบันหรืองานวินเทจก็ตามนะครับหายากมากๆนะครับข้อสั้นตัวนี้จะเป็นงานอินโดนะครับไซส์เก้า ยู เอส สีดำนะครับสีดำคู่นี้เบอร์เก้านะครับเบอร์เก้าแต่ว่าสี่สิบนะครับเป็นเก้าของผู้หญิงนะครับซื้อรองเท้าเนี่ยก็ระวังด้วยครับบางทีอาจจะโดนหลอกขายได้นะครับบอกว่าเป็นเบอร์เก้าอย่างเงี้ยเก้า ยี่สิบเจ็ดเซนมั่งนู่นนั่นนี่แต่จริงๆมันแค่เบอร์สี่สิบนะครับก็เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับก็จะเป็นวัสดุใหม่เทคโนโลยีใหม่ก็สวมใส่สบายมากขึ้นนะครับเบาขึ้นแล้วก็แห้งไวขึ้นนะครับสำหรับคู่นี้โอเค แกะกล่องอะไรไม่รู้นะครับก็จะเป็นรายการใหม่จากทางก้างปลานะครับที่ไม่รู้ว่าในกล่องมีอะไรนะครับเพราะว่าซื้อไปเยอะมากแล้วก็ซื้อไปจนลืมว่าซื้อมาวันไหนว่างๆก็จะมาทยอยแกะแล้วก็เปิดให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเราฟาร์มอะไรมาบ้างแล้วก็จะมาดูกันอีกทีนึงนะครับว่าอันไหนขายอันไหนเก็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับฝากรายการใหม่ของก้างปลาวินเทจไว้ด้วยนะครับ โอเคครับก็สำหรับแกะกล่องอะไรไม่รู้ อี พี นี้นะครับก็จะเป็นงานที่ผมฟาร์มทีละคู่ทีละคู่อะไรอย่างเงี้ยครับจนได้มาครบหนึ่งกล่องโอเคเดี๋ยววันนี้มาแกะให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง โอเค เปิดมาคู่แรกก็สวยๆงามๆนะครับสวยๆงามๆคู่นี้ครีมขี้ม้านะครับครีมขี้ม้าวันนี้เป็นสภาพใช้งานครับอันนี้จะเป็นยี่สิบหกเซนนะครับยี่สิบหกเซนคู่นี้ก็ซื้อคืนจากลูกค้านะครับก็ลูกค้าซื้อไปจากเราเนี่ยแล้วเราก็ซื้อคืนลูกค้านะครับอย่างอันเนี้ยจะเป็นปกติของน่าจะมีอยู่แค่ประมาณสองสีก็คือครีมกลมกับครีมขี้ม้านะครับที่หนังมันจะมีปัญหาแค่ด้านข้างกับตรงส้นนะครับที่จะใช้วัสดุแบบเนี้ยนะครับจะมีปัญหาแค่นั้นเลยก็คือหนังมันจะลอกแต่ว่าตรงนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับตรงนี้ไม่ได้มีปัญหามันจะมีแค่ด้านข้างด้านในกับด้านนอกนะครับแล้วก็ส่วนส้นเท้านะครับที่ลอกได้แต่ว่าโดยรวมอื่นๆไม่ได้มีอะไรนะครับสภาพดีสวยเลย อ่า พื้นก็สภาพใช้งานทำความสะอาดหน่อยก็หล่อแล้วนะครับ คู่นี้ ยี่สิบหก เซนนะครับ ยี่สิบหก เซน ต่อมาคู่นี้เป็นโมเดลปี สองพันสิบสอง นะครับ โมเดลปี สองพันสิบสอง เป็นตัว elastic นะครับ อ่า เป็นตัวตีนตุ๊กแก elastic ตรงนี้ อ่า เชือกก็จะเป็นแบบ elastic นะครับ เป็นยางยืด อันนี้ก็จะเป็นไซส์สามสิบเจ็ดนะครับ ไซส์เด็กๆนะครับ ไซส์สามสิบเจ็ด ไซส์เด็กๆ คู่นี้ชอบนะครับ ผมเป็นคนชอบลาย camo ลาย camo ลายพรางอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ก็ชอบสะสมนะครับ อ่า พื้นเขาก็จะเต็มๆนะครับ พื้นเต็มๆเลย ลายน้ำยังชัดนะครับ คู่นี้เบอร์สามสิบเจ็ด อันนี้เป็นงานเก็บงานสะสม แต่ถ้าใครจะซื้อไปให้ลูกก็ยินดีขายนะครับ เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเรื่องราคานะครับ เดี๋ยวดูกัน โอเค ต่อมาคู่นี้ คู่นี้เป็นงาน คู่นี้เป็นงานวินเทจนะครับ คู่นี้เป็นงานวินเทจตัวแรกๆเลยนะครับ เป็นงานตัวแรกๆเลยของไฮเทคนะครับ อันนี้เป็นหนังล้วน ก่อนที่จะมาเป็น Sierra Light รองเท้าปีนเขาเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นหนังล้วนแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะมาเป็น Sierra Light ที่มีหนังผสมกับผ้านะครับ อ่า อันนี้จะเป็นโมเดลแรกๆเลยแต่ว่า คู่เนี้ย ซื้อมาเป็นวิทยาทานนะครับ พื้นข้างนี้ยังปกติดีนะครับ พื้นข้างนี้ยังปกติดี แต่พื้นข้างนี้ นะครับ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นนะ เนี่ย อันนี้ก็คือพื้นตายไปแล้วเรียบร้อยนะครับ พื้นตายแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวฟังเสียงนะครับ พื้นตายเป็นเสียงไง เนี่ยเราเราสามารถเช็คได้สองอย่างก็คือการงอนะครับ งอจะได้รู้ว่า มีรอยไหมนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการเคาะ อ่ะ อันนี้คือพื้นตายนะครับ อันนี้คือพื้นปกติ เดี๋ยวดูพื้นปกติอีกอันหนึ่งก็ได้ อ่ะ พื้นปกติ อ่ะ พื้นตายอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้ฟังเสียงอีกรอบหนึ่งนะ อันนี้พื้นตาย นี่พื้นปกติ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเช็คพื้นตาย ดีเทลของโมเดลนี้ก็อ่าด้านในเขาก็จะเป็นหนังอย่างนี้นะครับ ด้านในเขาจะเป็นบุนวมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นงานนี้ ป้ายเขาก็จะเป็นป้ายเล็กๆอย่างนี้นะครับ ป้ายเล็กก็จะเป็นป้ายเล็กๆตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วก็ป้ายบอกไซส์เขาก็อยู่ด้านข้างนะครับ Made in เกาหลีนะครับอ่า อันนี้ก็จะเป็นงานตัววินเทจนะครับ ตัวนี้งานสะสม งานสะสมงานขึ้นหิ้ง แล้วก็ล่าสุดผมก็เพิ่งได้พร้อมกล่องมานะครับ ตัวนี้พร้อมกล่องมา ตอนนี้ก็กำลังรอของมาส่งนะครับ pre-order มา โอเค ต่อมาเป็นครีมกลมนะครับ ครีมกลมคู่นี้ ครีมกลมคู่นี้สีก็กลางๆนะครับ ไม่ได้สดจีเท่าไหร่ ไซส์ไซส์เก้าครึ่งนะครับ เก้าครึ่งยี่สิบเจ็ดเซนนะครับ ไม่ได้สดจีเท่าไหร่ แต่ว่าสภาพดี soft serve ครบ ลายน้ำก็ยังโอเคนะครับ สภาพไม่ได้แย่นะครับ สภาพเต็มเลยนะครับ สภาพเต็มๆเลยคู่นี้ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ คู่นี้ เก้าครึ่งนะครับ เก้าครึ่งตัวตาไก่นะครับ เก้าครึ่งตัวตาไก่ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคู่นี้ ต่อมาเป็นข้อสั้นนะครับ ตัวข้อสั้นคู่นี้ สิบเอ็ด ยู เอส สี่สิบสี่ นะครับ สิบเอ็ด ยู เอส สี่สิบสี่ ตัวนี้ก็จะเป็นงานช่วงตั้งแต่หลังปี สองพัน หลังปี สองพัน มาแล้วนะครับ ให้ดูลายน้ำข้อสั้นเนี่ยถือว่าเป็นโมเดลที่หายากพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานปัจจุบันหรืองานวินเทจก็ตามนะครับ หายากมากๆนะครับ ข้อสั้น ต่อมา ตัวนี้เป็นโมเดลเทลนะครับ โมเดลเทล ตัวนี้เป็นงานดีไซน์ที่อเมริกานะครับ เป็นงานดีไซน์อเมริกานะครับ ป้ายข้างไซส์แปดนะครับ ป้ายข้างไซส์แปด แปด ยู เค เก้า ยู เอส นะครับ แปด ยู เค เก้า ยู เอส ประมาณ สี่สิบสาม อ่า เดี๋ยวมาดูพื้น สภาพพื้นก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดหน่อยก็หล่อและคู่นี้เต็มๆอยู่นะครับ คู่นี้ สภาพก็ดีนะครับ ไม่ไม่ได้สึกเยอะเท่าไหร่ สภาพก็ถือว่าโอเคอยู่ รุ่นนี้ผมก็ชอบส่วนตัวนะครับ มันจะมี อันนี้จะเป็นงานตัวแรกๆนะครับ จะเป็นงานสกรีน แล้วก็ถ้าเป็นงานรุ่นหลังๆเนี่ย ถ้าเป็นงานรุ่นหลังๆเนี่ยจะเป็นงานปักนะครับ จะเป็นงานปัก โอเค ต่อมา ตัวนี้จะเป็นงานอินโดนะครับ ไซส์เก้า ยู เอส งานอินโด เก้า ยู เอส น้ำตาลเขียว น้ำตาลเขียวนะครับ สีในในกล้องอาจจะเพี้ยนๆหน่อยนะครับ สีในกล้องอาจจะเพี้ยนๆหน่อย อ่า นี่สภาพพื้นนะครับ สภาพพื้น ก็ถือว่ากำลังสวยนะครับ คู่นี้กำลังสวยไม่ได้แย่เลย น้ำตาลนะครับ น้ำตาลเขียวคู่นี้ ใครชอบโมเดลแปลกๆนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ เป็นโมเดลมีก้างแล้วก็ทรงที่ไม่เหมือนกันนะครับ เป็นทรงที่ไม่ซ้ำใครนะครับ เป็นทรงที่ไม่ซ้ำใครก็ถือว่าโมเดลนี้ก็ถือว่าหายากพอสมควรนะครับ แล้วก็คนไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ ถ้าใครชอบอะไรที่มันไม่ซ้ำคนอื่นก็คู่นี้ก็ถือว่าแนะนำนะครับ เก้า ยู เอส นะครับ คู่นี้ สีต่อมาสีดำ สีดำนะครับ สีดำก้างไล่อืมมันออกเทาๆขี้ม้าขี้ม้าครับ เทาๆขี้ม้าขี้ม้าคู่นี้ เบอร์เก้าครึ่งนะครับ เก้าครึ่งสี่สิบสามนะครับ เก้าครึ่งสี่สิบสาม สภาพพื้นก็ คู่นี้ คู่นี้พื้นแตกรายงานหน่อยนะครับ แต่ไม่ตายนะครับ ไม่ตาย คู่ไหนตายผมบอกตายเนาะ คู่ไหนตายบอกตาย แตกรายงานก็คือมันก็จะมีรอยแยกอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีรอยแยกหน่อยๆ แต่ว่าพื้นไม่ตายนะครับ นะครับ พื้นไม่ตายสบายใจได้ ผมไม่หมกตำหนิอยู่แล้ว เนี่ยมันแตกรายงานนะครับ มันแตกรายงานแต่ว่ามันไม่ได้ตายนะครับ อันนี้ก็สบายใจได้นะครับเก้าครึ่งงานเกาหลีนะครับเก้าครึ่งงานเกาหลีคู่นี้ สวยๆเลย น้ำตาลก้างเขียวนะครับ พื้นตีนแมว น้ำตาลก้างเขียวพื้นตีนแมวโอเคคู่นี้ก็สภาพสภาพโอเคอยู่นะครับ สภาพดีอยู่ครับ คู่นี้น้ำตาล ก้างเขียวพื้นตีนแมว คู่นี้เบอร์เก้านะครับ คู่นี้เบอร์เก้านะครับ เบอร์เก้าแต่ว่าสี่สิบนะครับ เป็นเก้าของผู้หญิงนะครับ ซื้อรองเท้าเนี่ยก็ระวังด้วยครับ บางทีอาจจะโดนหลอกขายได้นะครับ บอกว่าเป็นเบอร์เก้าอย่างเงี้ยเก้า ยี่สิบเจ็ดเซนมั่งนู่นนั่นนี่ แต่จริงๆมันแค่เบอร์สี่สิบนะครับ ก็คือไม่ใช่คนซื้อก็ไม่ต้องดันทุลังนะครับ ว่าเก้ากูต้องใส่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่ไม่ได้ก็ลำบากนะครับ ลำบากขาขายกันอีก หลอกขายกันอีกนะครับ ซื้อขายก็ดูกันให้ดีๆนะครับ รองเท้าไฮเทคเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างดูเบอร์ยากพอสมควรนะครับ ก็ควรที่จะซื้อขายนะครับ กับร้านที่ให้คำแนะนำได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็มาลองนะครับ เป็นไปได้ก็มาลอง เพราะว่าไซส์รองเท้าไฮเทคเนี่ยมันค่อนข้างเข้าใจยากนิดนึงนะครับ แล้วก็หลอกขายกันก็เยอะนะครับ เห็นว่าเก้านี่ก็ล่อไปสี่สาม ราคาก็ทะลุโลกไปเลยนะครับ เบอร์สี่สิบ ราคาทะลุโลกโอเค คู่สุดท้ายของกล่องนี้นะครับ คู่สุดท้ายของกล่องนี้จะเป็นตัว Sierra X Lite นะครับ Sierra X Lite คู่นี้เป็นงานใหม่นะครับ เป็นงานใหม่ โมเดลหลังปี สองพันสิบ ขึ้นมาแล้ว จะเป็นโมเดลหลังปี สองพันสิบ ขึ้นมาแล้ว รุ่นนี้ก็จะได้เรื่องของน้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบาเบามากๆนะครับ คล้ายๆกับรองเท้าวิ่งนะครับ เนื้อผ้าเขาเนี่ย วัสดุเขาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับรองเท้าวิ่ง ตรงนี้ก็เหมือนจะไม่ใช่หนังนะครับ จากปกติที่เราเห็นเป็นหนัง แต่ว่านี้ก็จะเป็นเหมือนวัสดุอีกวัสดุหนึ่งไปเลยนะครับแปด ยู เอส นะครับ แปด ยู เอส สี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบห้า เซนนะครับ แปด ยู เอส สี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า เซน คู่นี้แต่จาก soft อะแต่จาก soft แบบเนี้ยนะครับ จาก soft แบบเนี้ยก็น่าจะประมาณ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ คู่นี้ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ ก็จะเป็นวัสดุใหม่ เทคโนโลยีใหม่ก็สวมใส่สบายมากขึ้นนะครับ เบาขึ้น แล้วก็แห้งไวขึ้นนะครับสำหรับคู่นี้ โอเค โอเคครับ ก็สำหรับคลิปแกะกล่องอะไรไม่รู้คลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับกล่องหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตาม กด subscribe นะครับ จะเป็นกำลังใจให้เรามากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบวันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย